อีกเรื่องหนึ่งนะสัจจะสวยหะสวหยบัณฑิตจริยา อีกเรื่องหนึ่งในการเมื่อเราเป็นดาบสปรากฏนามว่าสัจจะ นะเป็นคนที่พูดคำสัตย์คำจริงเนี่ยนะเรารักษาสัตว์โลกไว้ด้วยคำสัตย์ ได้ทำหมู่ชนให้สามัคคีกันชนี้แล อันนี้ใจความโดยสรุปก็คืออาศัยการรักษาคำสัตย์สามารถทำให้ประชุมชนนั้นถึงความสมัครสมานสามัคคีกัน สัจเจนะโลกังปาเลสิงคือเรารักษาสัตว์โลกหมู่สัตว์ในชมพูทวีปนั้นๆจากบาปและจากความพินาศหลายๆอย่างด้วย ความไม่พูดเท็จของตน อันอาศัยพูดคำสัตย์คำจริงนั้นทำให้สัตว์ทั้งหลายพ้นจากบาปประสบแต่ความสุขความเจริญ บทว่าสมัคคังชนะมกาสหัง เราได้ทำให้มหาชนที่ทะเลาะกันเถียงกันวิวาทกันในที่นั้นๆให้สามัคคีกันไม่วิวาทกันบันเทิงกันด้วยการแสดงโทษในการทะเลาะกันแล้วกล่าวถึงอานิสงส์ในความสามัคคีกันแสดงว่าคนที่ใช้สัจจะวาจาเป็นเนี่ยนะหนึ่งอย่างเมื่อกี้เรื่องก่อนนั้นรักมีวจีสัจจะสามารถรักษาชีวิตของตนให้ปลอดภัยด้วย คือมีวาจาสัจจะสามารถรักษาชีวิตคนอื่นให้ รักษาชีวิตตัวเองให้ปลอดภัยมาในเรื่องนี้ อาศัยสัจจะวาจา ทำให้คนอื่นนั้นปราศจากโทษให้คนอื่นมีความสมัครสมานสามัคคีปรองดองกันก็เป็นคำพูดที่พูดคำจริงนั้นจะต้องระวังว่าคำพูดนั้นไม่ส่อเสียดนะคนที่พูดจริงเนี่ยบางทีพูดจริงละแต่คนฟังฟังแล้วทะเลาะกัน นะคนฟังฟังแล้วทะเลาะกันเช่นพูดความจริงก็อีกคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งที่เขาไม่ชอบฟังฟังก็เลยกลายเป็นว่า ได้ทะเลาะกันได้ความแตกแยกกันได้ความไม่สมัครสมานสามัคคีปรองดองกันเพราะความจริงบางด้านอีกคนหนึ่งรู้เมื่อไหร่ก็ สามัคคีที่เคยมีอยู่นี่หายไปเพราะฉะนั้นความจริงบางอย่างเนี่ยนะ คนที่พูดจริงเนี่ยจะต้องระวังเพราะถ้าหากว่าพูดจริงแล้วพูดไม่ถูกต้องหรือพูดด้วยเจตนาร้ายเนี่ยก็กลายเป็น สร้างความแตกแยกสร้างความไม่มีไม่สมัครสมานสามัคคีกันเป็นต้นฉะนั้นคนที่ใช้คำสัตย์คำจริงเป็นนั้นจะต้องเป็นคำพูดที่เพื่อประโยชน์แก่การสมัครสมานสามัคคีและปรองดองกันเนี่ยนะคนนี้ถ้าหากว่าไม่สามัคคีแล้วจะเป็นอย่างไร นะที่ใดขาดความสามัคคีที่นั้นเดือดร้อน ก็ลองที่ไหนมันมีปัญหาสิที่ไหนมันมีปัญหาก็คือขาดความเข้าใจกันเนี่ยนะเมื่อว่าครอบครัวที่ใดที่ไม่มีความสามัคคีกันครอบครัวนั้นก็ เดือดร้อนแล้วล่ะเนี่ยนะถ้าแม้กระทั่งชุมชนใดถ้าขาดความสามัคคีชุมชนนั้นก็เดือดร้อนแม้กระทั่งพุทธบริษัทก็เหมือนกันถ้าแต่ความสามัคคีเมื่อไหร่ก็ เดือดร้อนถ้าสงฆ์แตกความสามัคคีเมื่อไหร่ก็เดือดร้อนชนที่ทำให้คนเราอื่นแตกความสามัคคีนั้นจึงประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมากสิ่งที่เอามาพูดนั้นอาจจะพูดจริงแต่พูดเพื่อส่งเสริมการแตกแยกกันนั้นเป็นคำพูดที่ใช้ไม่ได้คำพูดที่ดีถูกต้องคำพูดนั้นต้องจริงเมื่อจริงแล้วเป็นไปเพื่อสมัครสมานสามัคคีและปรองดอง ได้ยินว่าในกาละนั้นพระโพธิสัตว์อุบัติในตระกูลของพราหมณ์มหาศาลตระกูลหนึ่งในกรุงพาราณสีชื่อว่าสัจจะ นะชื่อสัจจะเลยนะ พระโพธิสัตว์ครั้นเจริญวัยก็ได้ไปเมืองตักกศิลาเรียนศิลปะในสำนักของอาจารย์ที่สาปาโมกไม่ช้าก็สำเร็จศิลปะทุกอย่าง อาจารย์ก็อนุญาตให้กลับกรุงพาราณสีรับปริญญาบัตรกลับบ้านเลย ไหว้มารดาบิดา มารดาบิดาก็ชื่นชมยินดี ทีนี้ก็เพื่อจะรักษาน้ำใจมารดาบิดาก็อยู่ร่วมกันกับมารดาบิดาสิ้นวันเล็กน้อยอันนั้นก็หมายความว่าก็อยู่บ้านสักพักหนึ่งให้พ่อแม่ชื่นใจซะหน่อย ครั้งนั้นบิดามารดาประสงค์จะหาภริยาที่สมควรให้จึงมอบสมบัติทั้งหมดให้หมดแล้วเชื้อเชิญพระโพธิสัตว์นั้นให้อยู่ครองเรือน พระโพธิสัตว์นั้นโดยปกติก็มีอัธยาศัยในการออกบวชที่เรียกว่าเนกขัมมัธยาศัย ถามว่าเนกขัมมัธยาศัยเพื่ออะไรเพื่อประสงค์จะเพิ่มพูน เนกขัมมะบารมีของตนเนี่ยนะเพราะว่า ผู้ที่จะตรัสรู้เนี่ยนะอย่างใน สัลเลขสูตรเนี่ยผู้ที่จมอยู่ด้วยกันเนี่ยจะฉุดคนอื่นออกได้ไหม สมมติถ้าเราทั้งคู่จมน้ำทั้งคู่เนี่ยจะช่วยฉุดให้คนอื่นขึ้นน้ำได้ไหมบอกไม่ได้ ฉันใดผู้ที่จะมีอัธยาศัยจะช่วยเหลือผู้อื่นได้เนี่ยนะคนนั้นจะต้องมีอัธยาศัยขึ้นบกก่อนเมื่อขึ้นขึ้นบกเสร็จแล้วจึงจะสามารถฉุดคนอื่นได้นี่ก็ลักษณะเดียวกัน ท่านก็เลยกล่าวโทษของการครองเรือนว่าครองเรือนเนี่ยมีโทษอย่างไรบ้าง นะการครองเรือนเนี่ยมีโทษอย่างไร นะโทษก็การแสวงหาปัจจัยสี่นี่ก็ถามว่าหาได้มาง่ายๆหรือปัจจัยสี่แต่ละอย่างนี้ได้มาง่ายหรือที่จะครองชีพเพราะว่าการครองชีพก็หาปัจจัยสี่เพื่อบำรุงเพื่อให้ตัวเองได้มีใช้สอยแล้วก็หาปัจจัยสี่เพื่อให้คนอื่นทีนี้ ไอ้เกี่ยวกับปัจจัยสี่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันบวกหน้าตาบวกศักดิ์ศรีบวกมานะบวกยศบวกตำแหน่งบวกอีกหลายอย่างด้วยกันเนี่ยนะก็เกี่ยวกับปัจจัยสี่เพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อจะได้ปัจจัยสี่เหล่านั้นต้องทำอะไรบ้าง ก็พันพันอยู่กับปาณาติบาตพันอยู่กับอทินนาทานพันอยู่กับกาเมพันอยู่กับมุสาวาทพันกับปิสุณาวาจาพุสวาจาสัมผัปปลาปะอภิชาพยาบาทถ้าทำชั่วมากๆกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลยเพราะฉะนั้นอันนั้นคือโทษของการครองเรือนว่าในที่สุดก็ นะไอ้กิเลสที่เป็นเหตุให้แสวงหาก็ยิ่งใหญ่ในที่สุดก็ล่วงบาปล่วงอกุศลทีนี้ล่วงบาปอกุศลจะด้วยเหตุผลใดก็คือ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามบาปก็คือบาปวันยังค่ำในที่สุดก็ถ้าไม่ระวังไม่สังวรไม่สำรวมรักษาไม่ประพฤติกุศลธรรมให้ดีก็ฉุดตัวเองไปสู่อบายทุคติวินิบาตและนรกเป็นต้นนั้นก็ถือว่าโดยรวมๆแล้วก็ คนที่จะออกได้นี่ก็ถือว่ามีบุญมากจริงๆอ่ะนะ ทีนี้ท่านก็เห็นอานิสงส์ของการบรรพชาบรรพชาก็ไม่ต้องแสวงหาปัจจัยเพื่อเพื่ออะไรเพื่อสร้างเรือนเรียกอนาคาริกะหรือว่าผู้ที่ไม่มีการครองเรือนนั่นแหละผู้ที่ไม่ได้แสวงหาอะไรเพื่อประโยชน์แก่แก่บ้านแก่เรือนอะไรเลยนั่นแหละเรียกว่าบรรพชามันก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสะดวกใจอย่างเต็มที่ในการบำเพ็ญสมณธรรมบำเพ็ญไตรสิกขาบำเพ็ญอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาเนี่ยนะเพราะเพราะว่าตัวเองก็ไม่ต้องไปรับภาระเอ่อเป็นห่วงเป็นใยวิตกกังวลในเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องการทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นต้นเนี่ยนะก็เลยมีเวลาที่จะอบรมสิกขาสามได้อย่างเต็มที่ สรุปว่าเห็นโทษของการครองเรือนที่เป็นปัจจัยแก่ทุจริตกรรมทั้งหลายเห็นอานิสงส์ของการบวชที่จะสามารถบำเพ็ญสุจริตกรรมได้อย่างเต็มที่และบริบูรณ์ก็แสดงโดยอธิบายให้พ่อแม่ฟังโดยประการต่างๆนะ พ่อแม่นี่ความที่ตัวเองเกิดมาก็อยู่ครองเรือนมาตลอดใช่ไหมใช้ชีวิตมีความสุขอยู่กับการครองเรือนมาตลอดก็เลยคิดว่าเห็น เห็นโลกคนละฟากกันว่างั้น เห็นโลกคนละฟาก หรือเห็นเห็นเห็นคนละอย่างกันปกติก็เห็นแต่เห็นแต่อานิสงส์ของการครองเรือนเห็นโทษของการออกบวชนั้น ลูกมีอัธยาศัยตรงกันข้ามพ่อแม่ก็เลย เสียใจเลยที่ลูกจะต้องบวชเนี่ยนะ เพราะในที่สุดอธิบายยังไงก็นะก็อนุญาตแหละแต่ว่าอนุญาตทั้งน้ำตา มารดาบิดามีหน้าอาบไปด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่ ในที่สุดท่านก็ไม่ได้อาลัยอาวรณ์เรียกว่าบาลีเรียกประโยคอนาทรไม่ได้เอื้อเฟื้ออะไรเลยร้องก็ร้องไปกันละกันก็ละกองสมบัติอัน หาประมาณไม่ได้ สละยศอันสูงส่งสละ สละญาติวงใหญ่หมู่ใหญ่ตัดความผูกพันทางเรือน ดุจช้างใหญ่ทำลายเครื่องผูกเหล็กฉะนั้น ออกแล้วก็ไปยังหิมวันตประเทศบวชเป็นฤาษีเลี้ยงชีวิตด้วยรากไม้และผลาผลในป่า ไม่ช้า ก็ได้ยังสมาบัติแปดและอภิญญาห้าให้เกิดเพลิดเพลินกับฌานอยู่ด้วยวิหารสมาบัตินะมีความสุขอยู่กับการเข้าสมาบัติเป็นต้นนั่นแหละ วันหนึ่งพระโพธิสัตว์ตรวจดูโลกด้วยทิพจักษุ คือท่านมีตาทิพย์นะอะไรนะทิพย์อภิญญาห้ามีอะไรบ้างหูทิพตาทิพรู้วาระจิตของผู้อื่นแสดงฤทธิ์ได้ระลึกชาติได้เนี่ยนะ อันนี้แหละเป็นเหตุให้ท่านตรวจดูสรรพสัตว์ทั้งหลายว่าปกติชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเป็นต้นเขาอยู่กันอย่างไร ก็ได้เห็นพวกมนุษย์โดยมากขวนขวายอยู่ในอกุศลกรรมบทพากันทำปาณาติบาตอะไรปาณาติบาตคืออะไรก็ฆ่ากันสงครามเป็นต้นนั่นแหละอทินนาทานก็ทุจริตคอร์รัปชันคดโกงกัน มุสาวาอะไรกาเมสุมิจฉาจาร นะไม่รู้ว่าคู่ใครเป็นคู่ใครแล้วยุ่งไปหมดเลยมุสาวาทพูดเท็จน่ะนะคำพูดเรียกว่าพูดไปครึ่งวันจริงอยู่นิดเดียวอย่างเงี้ยนะคำพูดก็พูดเพื่ออะไร พูดเพื่อทำลายฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอดเป็นต้นก็คือลักษณะที่เรียกว่าล่วงอกุศลกรรมบท เขาเหล่านั้นก็พากันทะเลาะกันทีนี้ทะเลาะกันเนี่ย มันก็ต้องมีตัวเหตุใช่ไหมสาเหตุที่ทำให้ทะเลาะกันก็คืออะไรวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งความปรารถนานะศึกชิงแย่งชิงวัตถุกันนั่นแหละแย่งชิงรูปสวยๆแย่งชิงเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยโผฏฐัพพะที่ดีนะแล้วสาเหตุที่จะทำให้มันมีสิ่งเหล่านั้นก็คืออะไรก็คือมหาภูตทั้งหลายก็ศึกชิงมหาภูตรูปดินน้ำไฟลมเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้ ในที่ พระโพธิสัตว์พอเห็นอย่างนี้ก็คิดว่าการที่สัตว์เหล่านี้เนี่ยนะ การที่เราเนี่ยรู้เห็นว่าสัตว์เหล่านี้ขวนขวายในบาปทะเลาะกันและวางเฉยเสียไม่เป็นการสมควรแก่เรา นะถ้าเห็นว่าเขาเดือดร้อนเหมือนอย่างพ่อแม่เนี่ยนะเห็นพ่อแม่เนี่ยรู้ปัญหาของลูกทั้งหมดลูกกำลังทะเลาะกันแล้วทำเป็นเฉยไม่สนใจเลยเนี่ยนะ สมควรไหม ไม่สมควรฉันใดเรานี้ปฏิบัติสัมมาสัมโพธิญาณใจจริงๆก็หวังว่าจะขนสัตว์ทั้งหลายออกจากเปลือกตมคือสังสารวัฏแล้วให้ตั้งอยู่บนบกคือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ผิดปฏิญาณ หรือปฏิญญาคำที่เรากล่าวเอาไว้ถ้ากระไรเราพึงไปยังที่อยู่ของมนุษย์ยังสัตว์เหล่านั้นให้เว้นจากบาปและทำให้การวิวาทของมนุษย์เหล่านั้นสงบลง แสดงว่าช่วงนั้นมีสงครามมีการทะเลาะเบาะแว้งมีความชุลมุนวุ่นวายใหญ่เลย อันก็อดเรียกว่าทนไม่ได้ที่เหมือนกับเห็นลูกหลานทะเลาะกันแล้วรู้กำลังความสามารถของตัวเองว่าสามารถที่จะสงบระงับปัญหาเหล่านั้นได้เพราะบางทีนี่เขาทะเลาะก็ไปห้ามก็อาจจะไปตายตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้กำลังของผู้ที่ที่เข้าไปห้ามเหมือนกันว่ามีความรู้มีความสามารถเท่าไหร่พันกรุณาอย่างเดียวช่วยได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ตรงนี้ท่านมีปัญญามีคุณธรรมมีศีลมีสมาบัติมีคุณธรรมอย่างอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลยเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูงมากเนี่ยนะพันคนที่มีความรู้ความสามารถสูงอย่างนี้ถ้ามีกรุณาต่อผู้อื่นนี่แหละจึงจะสามารถยังประโยชน์ให้สำเร็จ ท่านก็รู้เลยว่าถ้าเราไปยังที่อยู่ของมนุษย์สัตว์เหล่านั้นก็จะงดเว้นจากบาปการทะเลาะวิวาทก็จะสงบลงทุกคนก็โดยมากก็เว้นจากอกุศลกรรมบทสิบตั้งอยู่ในความสมัครสมานสามัคคีปรองดองกันเนี่ยนะ คือบางทีเนี่ยบางคนก็เข้าใจงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ ไม่ทำบาปก็จริงแต่ก็ขาดความสามัคคีก็มีอยู่ท่านก็ต้องสอนให้เขาเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบอยู่ด้วยความสามัคคีและปรองดอง พระโพธิสัตว์ครั้นคิดอย่างนี้แล้วอันมหากรุณาเร่งเร้าหนักขึ้น ปกติก็มีความสุขอยู่ในอะไรอยู่ในฌานและสมาบัติสุขเหล่านั้นเนี่ยนะมันเรียกมากกว่าสุขในกามภพทั้งมวล สุขในฌานเนี่ยนะมากกว่าสุขในกามภพเพราะฉะนั้นท่านก็สละสุขที่เกิดจากสมาบัติที่มีอยู่ในที่นั้นๆจากที่ตรงนั้นไปด้วยฤทธิ์แสดงธรรมอันเหมาะแก่จิตของคนเหล่านั้น แสดงโทษของการผิดพ้อผิดพ้องหมองใจกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันนี่มันมันเสียหายอย่างไรเนี่ยนะ สมมติถ้าพี่น้องทะเลาะกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเพื่อนบ้านทะเลาะกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าบ้านเมืองทะเลาะกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะถ้าประเทศทะเลาะกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าโลกทั้งโลกทะเลาะกันอะไรจะเกิดขึ้นเป็นต้นก็กล่าวถึงโทษของการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะ ก็ ในที่สุด พูดถึงโทษที่เกิดขึ้นในปัจจุบันว่าเสียหายอย่างไรแล้วโทษของภพหน้าต่อไปจะเป็นอย่างไร อย่าลืมว่าถ้าคนทะเลาะกันเนี่ยนะระดมความชั่วร้ายเนี่ยขนมาหมดเลยเท่าที่มีอยู่ในโลก ความชั่วร้ายสารพัดอย่าง จะเข็นกันมาไม่รู้ขุดมาจากนรกขุมไหนมาไม่ทราบนะขุดกันมาหมดทุกกลุ่มทุกประเภททุกชนิดเท่าที่มีอยู่อย่างคิดดูเนี่ยนะอย่างกลุ่มอาวุธเนี่ยเราคิดดูมันคิดได้ยังไง เนี่ยนะคิดได้ยังไงคิดตั้งแต่แบบเอาเชื้อโรคมาทำเป็นอาวุธในที่สุดจนถึงเรียกว่าอะไร ไอ้บอมทีหนึ่งน้ำหนักพันกิโลเงี้ยนะบอมตุ้มอย่างเงี้ยนะ มีแต่อะไรนะมันคิดได้ยังไงไม่ทราบแต่คิดเหล่านี้ไม่ได้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขไปช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์แต่นั่นแหละก็คือโทษของการผิดพ้องหมองใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันคิดหาแต่ความเสียหายกับให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างไรเนี่ย จะแก้ปัญหาได้มากที่สุด เพราะวิธีการแก้ปัญหาของคนทะเลาะกันนะวิธีแก้อันหนึ่งก็คือแก้ด้วยการฆ่า จบลงด้วยการฆ่า การแก้ปัญหาอีกอันหนึ่งสำหรับคนทะเลาะกันที่ที่ชาวประชาชนทั่วไปใช้อยู่ก็คือการโกงการผิดกาเมการมุสาวาทการพุทธวาจาโดยในที่สุดแล้วรวมๆก็คือถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็แก้ปัญหาด้วยการล่วงอกุศลกรรมบทสิบเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำนั่นแหละคือ มรดกของเขาต่อไปในอนาคตเนี่ยนะเพราะสิ่งใดที่เขาทำทุกอย่างที่เขาคิดถึงคิด คิดค้นความเลวร้ายเพื่อให้ผู้อื่นรับ คิดสูตรได้เท่าใดคือสิ่งที่ตัวเองจะต้องเสวยในอนาคตเท่านั้นเพราะการทะเลาะเบาะแว้งกันมีโทษทั้งโลกนี้ด้วยนะไปที่ไหนก็มีแต่ความเดือดร้อนแล้วก็ในที่สุดโลกหน้าล่ะ ชาติต่อๆไปอีกหลายชาติเนี่ยนะแม้กระทั่งหลายคนแม้แต่มาเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยัง ยังมีปัญหามีพระรูปหนึ่งเนี่ยนะ แม้แต่ท่านมาบวชเข้ามาแล้วยังมีปัญหาเลยก็ความที่ท่านเคยส่อเสียดคนอื่นให้เขาแตกแยกกัน นะส่อเสียดคนอื่นให้ไปให้พระภิกษุเนี่ยแตกแยกกัน กรรมที่ท่านทำให้พระภิกษุแตกแยกกันเนี่ยนะท่านเกิดมาเนี่ยกลายเป็นคนที่น่ารังเกียจไปที่ไหนมีแต่คนเหน็บแนมถากถางท่านอยู่ตลอดเพราะกรรมที่เคยไปส่อเสียดท่านเป็นไม่เป็นที่ชอบใจของคนทั่วไปนะโดยมาก เพราะว่ากรรมที่ทำเอาไว้เนี่ยนะ มันเป็นสมบัติอย่างบางคนเนี่ยเกิดมาในโลกเนี่ยเป็นคนที่ คนทั่วไปรังเกียจมากเลยถ้าถามว่าเพราะกรรมอะไรเพราะไปทำเหตุอะไรมาเป็นต้นพันสรุปว่าคนที่ทะเลาะกันเนี่ยคิดหาความ เลวร้ายให้แก่ผู้อื่นคิดถึงให้แต่ผู้อื่นนี้ประสบแต่ความทุกข์เขาไม่รู้ว่านั่นคือสมบัติของเขามรดกของเขาที่เขาจะได้รับต่อไปในอนาคต สรุปว่าฤาษีพระโพธิสัตว์นี้ก็แสดงอานิสงส์ของความสมัครสมานสามัคคีประโยชน์ของการสามัคคีการประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้าใครที่เคยทะเลาะกันก็อดโทษซึ่งกันและกันนะ ท่านก็ชี้แจง ความหยาบช้าอาการต่างๆและโทษในบาป ทำให้สัตว์เหล่านั้นเว้นจากนะบางพวกก็ตั้งอยู่ในกุศลกรรมบทสิบประการเนี่ยนะปกติก็โดยมากก็หันมารักษากุศลกรรมบทสิบเว้นจากการฆ่าเนี่ยนะ เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดเท็จเว้นจากพูดคำหยาบเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเว้นจากการพูดส่อเสียดเว้นจาก อะไร พูดอะไรพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบแล้วก็พูดเพ้อเจ้อ นะตั้งอยู่ด้วยอนัพิชาอัพยาบาทและมีสัมมาทิฏฐิกัน ให้เขาพอกพูนบุญกุศลคุณงามความดีเนี่ยนะบางพวกก็ให้บวชแล้วก็ตั้งอยู่ในศีลสังวรคุ้มครองอินทรีย์มีสติสัมปชัญญะอยู่ในที่สงัดบอกวิธีการเจริญฌานและปฏิบัติเพื่อให้มีอภิญญาสรุปว่าท่านชี้ทางสวรรค์ทางแห่งพรหมโลกอันเขาเรียกว่าทางมนุษย์ทางสวรรค์และทางแห่งพรหมโลกไปบอกกล่าวตักเตือนเพื่อปิดประตูอบายทุกขติวินิบาตนรกให้หันไปหาทางแห่งสุคติและโลกสวรรค์นั่นแหละ เพราะอันนี้ก็เป็นอะไร ประกาศถึง บารมีข้อไหน คำสัตย์เนี่ยนะอาศัยสัจจะเนี่ยนะพูดคำสัตย์คำพูดคำสัตย์นั้นก็คือพูดความจริงถึงโทษของการทะเลาะเบาะแว้งจริงๆการกล่าวธรรมะเนี่ยคือคำพูดคำสัตย์ที่สุดแล้วเพราะอะไรเพราะพูดเหตุกับพูดผลพูดทางแห่งความเสื่อมแล้วก็แสดงทางแห่งความเจริญพูดพูดเหตุแห่งความเสื่อมเพื่อจะได้ปฏิบัติในเหตุนั้นให้ละเหตุนั้นบอกหนทางแห่งความเจริญก็เพื่อให้ประพฤติปฏิบัติในหนทางแห่งความสุขและความเจริญ